สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บริษัทสร้างการดีมีความสะอาดดีจะมาสรุปผลการดำเนินงานในการดำเนินงานของบริษัทเราจัดประชุมได้จัดประชุมหัวหน้าฝ่ายของแต่ละฝ่าย และวางแผนได้ว่าเราจะทำน้ำยาล้างจาน
เมื่อได้ผลสรุปว่าเราจะทำน้ำยาล้างจาน ก็เชิญหัวหน้าฝ่ายจัดหาผลิตภัณฑ์ชี้แจงต่อครับ
ได้จัดการสั่งซื้อวัตถุดิบและและบรรจุภัณฑ์มาใส่ในผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ซื้อหัวหัวเชื้อมาหนึ่งชุด แล้วก็ขวดบรรจุภัณฑ์สี่สิบขวด แล้วก็ได้ส่งให้ฝ่ายผลิตต่อค่ะ
ทางเราก็ผลิตโดยการ ผลิตโดยการเอาน้ำนำน้ำใส่ถังผสมแล้วนำหัวเชื้อมาผสมกับน้ำที่อยู่ในถังผสมแล้วก็เอานำไปพักไว้คืนในถังผสมพักไว้คืนหนึ่งเพื่อให้ฟองมันหายแล้วพอมาอีกคืนอีกวันหนึ่งก็นำไปใส่ขวดบรรจุภัณฑ์แล้วส่งต่อให้ฝ่ายสัมพันธ์
ลูกค้า จำนวนกี่ขวด
ลูกค้า จำนวนสามสิบหกขวดครับ
ได้ดำเนินการผลิตสติกเกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น แปะจำนวน สามสิบหก ขวด และนำไปส่งให้ฝ่ายขาย
น้ำยาล้างจานของเรานะคะ เพิ่งขายล่าสุดไปวันที่ เจ็ด มีนา ขายได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เงินคงเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ขายได้ สิบเก้า ขวด และยังมี ยี่สิบเจ็ด ขวดที่ยังขายไม่หมดค่ะ แต่เราจะกลับมาขายอีกครั้งคือในวันที่ สิบสอง มีนาคม เงินคงเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ได้ส่งให้ฝ่ายบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝ่ายบัญชีนะคะ ทุน สามร้อย บาท ค่าหัวเชื้อน้ำยาล้างจาน สามร้อย บาทค่ะ ทุนบรรจุภัณฑ์ สามร้อยแปดสิบ ซื้อบรรจุภัณฑ์นะคะ ได้ สามร้อยหก บาท คงเหลือ เจ็ดสิบสี่ บาท ค่าสติกเกอร์ ห้าสิบ บาท คงเหลือ ยี่สิบสี่ บาท ขายได้ห้าขายได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เงินคงเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ